สวัสดีครับพี่ซิปเปอร์ ผมก็ไม่ใช่ใครครับพี่กัปตันบอยครับ ก่อนอื่น ผมก็จะบอกพี่ว่าของที่พี่ฝากโหลดนะครับเครื่อง ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรพี่ผมโหลดได้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เองครับคนปล่อยไม่มี อีกข้อหนึ่งนะพี่ ผมอยากจะถามพี่ว่าตอนนี้ TeamSpeak ผมมันออฟไลน์ยังครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมปิดไปยัง
อ้าวกัปตันไม่ได้ปิด TeamSpeak เหรอครับตอนออกมากิน
ลืมครับ
เอา
เอ่อวันนี้ ผมในฐานะกัปตันนะครับ ของร้านนี้ ผมก็มีอะไรจะแจ้งถึงพี่ซิปเปอร์ หลายข้อเลยทีเดียวครับ เออเดี๋ยวตากล้องช่วยแคนกล้องมาทางนู้นหน่อยครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับพี่ บรรยากาศงานวันนี้ครับ ที่ภาพไปแล้วครับมีทั้ง บุคลากรหลายท่านอยู่ตรงนั้นครับ แล้วก็อีกประเด็นคือว่าผมรู้สึกเสียใจมากที่ที่ไม่ มาร่วมงานในครั้งนี้ แต่ ผมก็ ไม่เป็นไรนะครับพี่ผมก็ไม่เคยเจอหน้าพี่สักครั้งเลยครับ ผมก็แค่อยากเปลี่ยนรูปรูปหน้าหน้าไอ้ พี่อะครับ
Display display เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหมครับ
display เอ็ม เอส เอ็น พี่อะครับคือผมอยากจะรู้ตัวตนของพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง และอีกอย่างหนึ่งครับพี่ ผมยังติดใจเรื่องการหลงทางของพี่ตั้งแต่การมากินหมูกระทะครั้งแรกยันครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่ สี่แล้วมั้งครับ ผมก็เห็นพี่ยังหลงอยู่จนทุกวันนี้ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกผมก็จำไม่ได้แล้วครับแต่ครั้งล่าสุดนี่ ผมบอกให้พี่ตั้ง flight plan จากแม่ฮ่องสอนนะครับไปเชียงใหม่ พี่จากเชียงใหม่มาแม่ฮ่องสอนอันนี้ผมจำได้ขึ้นใจนะครับ เออ แต่ก็ใต้ครับพี่ เอ ดี เอฟ ผมก็บินได้นะครับพี่แต่สำหรับพี่ผมคิดว่ามันคงจะยากเกินไปหน่อย หรือเปล่าครับวันนี้เปลี่ยนเป็น บีดบาลอนกลางทาง เออ <coughs> เอออันนี้ก็คือสมาชิกนะครับแคนกล้องมาทางนี้หนะครับเห็นไหมครับ ทุกคนครับมากันด้วยความสนุกสนานครับนะครับ
นี่ครับพระเอกพระเอกพระเอกนานๆหน่อยนี่
โจครับน้องผมจะเรียนกองกับ
ครับ
ใครครับเนี่ย
พี่อ่ะ
ใครนะ
อ๋อ
น้องผมอ่ะ
นันทวัฒน์ครับ ใช่
เมื่อไหร่พี่จะเปิดหลักสูตรเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่เคลียร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
พี่ให้ให้ให้เขียนสอเสือใช่ไหมพี่
สอเสือ
เนี่ยพี่โอ๊คไม่มารู้สึกเสียใจมากเลยครับเนี่ย
เหรอครับ
หลอกให้ผมมาตั้งเชียงรายนะครับมาแล้วไม่ยอมมาเนี่ย
ครับแล้วบ้านพี่โอ๊คจะอยู่ดอนเมืองเนี่ยคิดยังไงครับ
เออทีบินต่างประเทศนี่เร่งผมเอาเร่งผมเอา
เอาแล้วแล้วคิดยังไงกับ
ไม่ไม่
เอาแล้วจะกินไปอีกแล้ว
เนี่ยผมบินมาตั้งไกลต้องโอ้ยเสียใจนะเนี่ยพี่โอ๊คเนี่ย
เอาแล้วคิดยังไงกับบ้านพี่โอ๊คแกอยู่ดอนเมืองแล้วแกมาไม่ได้เนี่ยครับ
โอ้เสียใจมากครับ
นี่มาสายการบินอะไรเนี่ย บินจะอ้วกเลยแอร์เอเชีย ลมลม แล้วมันจิกหัวเลยนะเห็นป่ะ
ฝากฝากถึงพี่ซิปเปอร์ด้วยนะครับพี่ซิปเปอร์
ตรงนั้นมัน idle มา
อ่าผมก็ว่าไม่ไม่เคยเจอพี่ซิปเปอร์สักทีนะครับ
ครับผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ครับผม ผมก็อยากจะไปหานะครับแต่ตังค์ไม่มีครับ ก็อยากให้พี่ซิปเปอร์มาหา มาเจอกันสักครั้งนะครับพี่ครับ
กินอะไร
ไม่มาเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมที่หาดใหญ่ ครับกลับไปให้อาจารย์บอยสรุปนิดนึงฮะ
อะไรนะฮะ
สรุปที่อาจารย์บอยนิดนึงครับกัปตันบอยอ่าต่อไปช่วยสรุปนะฮะเวลาหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไอ้นี่มันซดเอาซดเอาเลยเว้ย
เออก็
ผู้บริหารด้วยคัดคัดอันนี้ไม่เอาคัด
กินข้าวสรุปแล้วกันครับ เออคือประเด็นก็คือว่า พวกผมนั้นอยากจะเจอพี่ครับแต่คือว่า เป็นเหตุปัจจัยหลายอย่างครับอันหนึ่งก็คือเราอยู่ไกลกันมาก ที่สองก็คือ พี่ไม่ยอมขึ้นมาหาเราอะครับ อย่างคนนู้นนะครับเห็นไหมครับแบนกล้องไปที่คนเสื้อเหลืองครับ
เขาสละโสดจากแม่งซะด้วย มาเป็นผู้ชม European Common
พี่เก้งครับฝากอะไรถึงพี่ซิปเปอร์หน่อยครับ
อ้าวขอเป็นวิดีโอเหรอ
ครับพี่ซิปเปอร์ว่าไง
พี่ซิปเปอร์อิจฉาไหมพี่ หมูกระทะพี่หมูกระทะ
อยาก ถ้าอยากได้หมอกนะจะบินน้ำแล้วหมอกจะขึ้นเลยแหละ
อะไรกันพี่ขัดขวางผมอีกแล้ว
ไม่มีอะไรครับ nothing
อันนี้ว่าไงครับ
อ๋อมีอะไรจะว่าแล้ว
ทุกทีเลย
น้องๆจ๋า
พี่แรมครับฝากถึงงานมันเด็กพี่ซิปเปอร์ด้วยครับจะชวนบินยังไง
เดี๋ยววันหลังไปโชว์วันเด็กด้วยกันหน่อยนะ
แล้วก็นะครับ ออนไลน์เนี่ย